ตัวเองมาแล้วมั้งเนี่ยแม็กซี่ แกมาซื้อที่นี่แหละ
อ๋อใช่ใช่
อ่าใช่ เนี่ยสถานีตำรวจ เรามาทำบัตรประชาชนเรามาทำพาสปอร์ตที่นี่แหละ
อ๋อเหรอ
ที่เราเปลี่ยนเป็นคนที่นี่แล้วนะ
อ๋อ
เนี่ย police อ่า police station
เนี่ย
เนี่ย
อ๋อ ดู
Yeah,
อื มสถานีตำรวจ
police station เนี่ยยาวมาสุดนี่
อ๋อ
police station เราจะมารับไปเราจะมารับพาสปอร์ต ตำรวจโบก ไฟไฟเหลือง